สุดอันดับเวอร์ชันใหม่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
พัดพัด
บอกหมอนี่ทิ้งนะ
เดียวโทรศัพท์เดียว
ดีเจเออไม่ได้เกได้น้ำยานี่ดีทำผม
อัน
อ๋อ
ดับเวอร์ชันใหม่สุด
เอาไปไหม รู้ไหม มันรอยแป้งหรือรอยอะไรอ่ะไม่เชื่อ
อ่ะ
อยู่ไหนวะ
เธอทาแป้งด้วยไหม
เออ
แบบเดียวนะ
ไม่รู้ว่าเป็นฝุ่นสกปรกไหมหรือว่าแป้งเอาไว้ดีนะ
นี่ไหนวะ
แป้ง ไม่ปักเร็ว
นากาวะ
ไม่รู้เลยบางทีซักแฟบไม่สะอาดไหมอะดูดิ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
มันทำให้แผลกันได้นะ
ไม่
นี่ไหม
แป้ง
เขาไม่รู้
ลูกเอ้ย มานอนได้แล้ว
ไม่ใช่
ครับ
เวอร์ชันใหม่
ถ้าดูเยอะเกิน
นี่นาย
ดูเยอะเกินก็ไม่ดีนะลูก
เวอร์ชันใหม่จริงๆ
มันจะเปิดพัดลมอยู่เรื่อยไหมตัว มันนั่นไหมพัดลมมันตีย้อนมาเยอะไหม
ได้ นี่
ลูกคะ
นี่นายเวอร์ชันใหม่ไม่ชื่อว่า SCP บอกแล้วผมบอกให้เวอร์ชันใหม่ใหม่จริงที่ผมหายากสุดๆเลย
ไอ้นี่เส้นยางไอ้นี่จังก็ เป็นดี
นี่ยางนี่เกี่ยวอ่ะ
ประเทศอเมริกา
ยางนะ
กด 1 2 3เข้าเรือไปเลย
ฉันจะ เล่นหมด
ลองดูสิ
จริงก็เดี๋ยวนี้
เจ้ากวน
เชื่อไหม
อิน วันนี้คำสั่งนี้อาเตะมาพิมทางใหม่อุ้ยเฮ้ยมีเราเป็นตัวละครอะไรนะ
พัด
ครับ
พูดเสียงดังไปนี่แม่ว่าแกหลวน
วันนี้เจอคนแก่นะครับไม่ใช่คนแก่เดี๋ยวผมไม่ใช่ แบบนี้มี
เออหลังที่มันไหล
โอ้
คนแก่ดูอวตาร ไม่ใช่คนแก่จีนเขาหรอกไม่ใช่คนแก่ดีไหม
มีแป๊บนะเปิด
คนแก่เขาเป็นอะไรวะ เดินดอม
ลูก
ล้างให้
แล้วทำไมเช้าตื่นสายล่ะเมื่อเช้าตื่นสายไหม
ไม่
ไปแล้วก็ขึ้นบน
ไม่เลย
เรียกอะไรวะ
ทำให้ฉันได้
นี่ฟัง
ลูกคนไหน
มันก็เดินไปไง
อะไร
เดินตามมาเขามีชุดไม่อย่าง
ไอมิชั่นซอมบี้
ไม่ดู
อ่ะฮะ อามิชั่น
ตามหลังตรงไหนเนี่ย
ไม่
โอ้โหลูกตัวเราต้องไปส่งครั้งเหรอ มั่ว
ตื่น
รู้
เขาตื่นแล้ว
ไม่รู้ได้ไงไม่ไปนั่งในรถนี่
ไม่ใช่ผมที่เรื่องเดี๋ยวตื่นแล้วเดินมาก็ได้เลย
โอ้ นั่งอยู่ใส่ร่วงอยู่
นี่มันเดียว ทุกตัวจะทุกโอ้
โอ้โหขอดูหน่อยว่าป้า
ทุกออกทุกนี่อ่ะบ่อยก่อนที่ลงไป
กางเกงยีนตัดได้ร้อยจังเหรอ ฮะ
เสียงเกม
ลูกพูดเพราะกับกูกลัวไหม
บางทีผมไปบ้านก่อนนะ ไปดูบ้านกันบ้าง ไปนอนโรงแรมพี่มั้ย
เออตอนตั้งคนอ่ะ
โรงแรมสักเรือ
ไปคนติดคนตั้งคน
ที่บนแรงตัวมันดำเลย
ดูสวยไหม เออ ฉันน่าว่า มันดูลิสตาน้ำเลยดิวะ บอกไป เราต้องรับจ้างก่อนกดจ้างก่อน สมมติบ้าน นี่คือขางกงก็มีฤาษี ไปเรียกคนก่อนนี่เจ้าลูกค้าจริงๆสมบัติ เช็ด สามารถ60ไม่ได้62ก็ได้ โอเค ผมมีบัตรแล้วนะครับกันใช้บัตร
ที่กัดโอ้ 3 ทุ่มกว่าแล้วเว้ย
กันใช้
มาตะคะ ไปพูดแล้วนะ
ดูเท่ไหม
กัดเอ้ย
โอ้ดูเท่ดูเท่จริงๆ
มาตีเหมียได้ไหมอ่ะ
ทำอาหารดีกว่า อบ เอาของย่างสิ ทำอาหารของแทนทำของย่างสัก ได้เวลาแล้วนี้ กินหาก่อนเดี๋ยวก่อนเดินทางนะ โอเค เสร็จแล้วก่อนเดินทาง เสร็จได้เวลาเดินทางแล้ว โอเค โอเคเดินทางมีอุปกรณ์ขึ้นเดินทางสำคัญมาก นี่คืออุปกรณ์สำคัญเดินทาง สำคัญมากรู้ไหม รู้ไหมเดี๋ยวไปว่ายน้ำกันนะ ผมเป็นพาจริงๆ โอเค มาพูดใน Roblox ดีกว่าข่าวได้ไหม
อันนี้ผม ไม่เคยเล่นเลย
ข่าวได้ ไปอย่างไหนวะ เดี๋ยวผมติดคุยนี้นะครับจริงๆ
ไม่ไม่ เหรอ ไม่เคยเล่นเลย
จะขึ้นยังไงแต่ไม่มีแต่สะพานเล็กๆนี้ ตรงนี้มันคือมีคนมาแล้ว ตรงนี้มันจะคล้ายไฟฟ้านะ กด B1 เท่านั้น โอเค ออกใน ห้องเครื่อง อะไรวะ ก็มันเรามีทางออก กดไลค์กดแชร์ วันนี้ไม่ได้นะนะนะ ผมจะหาเจอให้ได้นะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ